โอ้โหกลับมาโคตรเหนื่อยเลยเนี่ยทุกคนสวัสดีครับผมรู้ไหมว่าตอนเนี้ยคือเพิ่งกลับมาจากงานเกมนะครับแล้วบอกว่าโคตรเหนื่อยกลับมาก็เลยอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูเลยล่าค่าหัวเลยกลัวแบบน้องๆ FC รอนานนะครับแล้วก็เลยแบบว่ามาอัดคลิปรีบๆอัดให้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามมาเยอะๆเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับนะเพราะไงคือแบบมาทำคลิปก่อนเลยตอนแรกกะว่ากลับมาเนี่ยจะลงคลิปงานเกมก่อนแต่ว่าลงคลิปล่าค่าหัวดีกว่าเพราะ Blox Fruits ไม่อัปเดตนะครับนะแล้ว Blox Fruits อัปเดตตอนไหนไม่อัปเดตนะแม่งเสือกอัปเดตตอนกูไปงานเกมเว้ย นะครับตอนคนว่างๆแม่งไม่อัปเดตไอ้ห่าพอแบบว่ามีงานเกมมีงานอีเวนต์อย่างเงี้ยแม่งอัปเดตเว้ยดูดิ Blox Fruits คือแบบโคตรเหลี่ยมนะครับแล้วตอนอัปเดตนี่คือเห็นได้ข่าวว่า Roblox ล่มอีกนะครับแล้วก็เลื่อนอัปเดตไปยาวเลยนะครับนะแต่อันนั้นเป็นข้อผิดพลาดของ Roblox เนาะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรกับทาง Roblox เนาะ นะครับ แต่คือแบบว่าแม่งไม่พอใจตรงที่แบบมันอัปเดตตอนไปงานเกมเว้ยนะครับนะก็เลยแบบว่าผมแบบไปทำคอนเทนต์ที่งานเกมแต่ว่ามันไม่ใช่คอนเทนต์ใหญ่หรอกเป็นถ่ายแบบว่าถ่ายพาชมบรรยากาศเฉยๆนะถ้าเกิดใครอยากดูคลิปงานเกมก็เดี๋ยวรอหน่อยนึงนะครับนะซึ่งผมก็ได้โพสต์เกี่ยวกับงานเกมในเฟซเยอะเลยครับมี story อะไรเยอะไปหมดเลยนะครับก็เนี่ยผมก็จะลงบอกนะครับนะว่าเนี่ยผมไปที่ไหนอะไรยังไงนะครับนะวันแรกอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ story เนี่ยผมทำอัลบั้มไว้นะครับนะเนี่ยอัลบั้มนี้ดูได้นะว่าผมเจอใครบ้างอะไรยังไงบ้างเนี่ยผมยังไม่ spoil ครับเดี๋ยวมาให้ดูคลิปต่อไปนะหลายคนงงไงว่าแบบพี่ชิโร่ใส่หูฟังใหม่ใช่ไหมใช่ครับหูฟังใหม่อันนี้เป็นหูฟัง HyperX นะครับนะซื้อมาที่งานเกมเลยนะครับ 1,190 บาทนะครับมีกล่องด้วยมีกล่องด้วยให้ดูอ่ะไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับนะแต่แบบซื้อมาเองอันนี้ถูกใจโดยเฉพาะนะครับนะเพราะว่าแบบเบื่อหูฟังแบบว่า headphone แบบครอบแล้วว่าแบบผมใส่นานแล้วมันปวดหัวเว้ยคือเข้าใจว่าแบบอยู่ในห้องบางทีมันร้อนๆเนี่ยผมไม่ได้เปิดแอร์มันใส่นานมันปวดหัวก็เลยแบบว่าใส่ earbud บ้างนะครับนะ earbud เนี่ยรู้สึกสบายเลยนะแบบว่าใส่หูฟังครอบมันไม่ต้องแบบเรื่องกังวลเรื่องผมเสียได้เพราะบางทีเวลาครอบเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะเสียทรงนะครับนะใส่ earbud เนี่ยรู้สึกว่าดีขึ้นเยอะนะครับนะเวลาจะเสยผมอะไรก็ไม่ต้องแบบกังวลว่ามันจะติดไอ้ที่ครอบหัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ และแน่นอนนะครับนะผมยังไม่ได้เลือกรหัสตัวเองนะให้ผมยืมรหัสน้องผมมาเล่นนะครับนะก็ต้องขอบคุณ น้องรุ่นน้องที่โรงเรียนด้วยนะครับมันให้รหัสผมมาเล่นไอ้ดาบใหม่ล่าค่าหัวนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เป็นดาบที่แบบว่ามันเอาไปตีบวกให้ผมด้วยนะครับนั่นนี่ตีบวกด้วยเนี่ยติดดาวด้วยมาก็เดี๋ยวจะมาดูว่าดาบใหม่ไอ้สมอเรือนี้เนี่ยมันจะโกงหรือว่ายังไงบ้างเดี๋ยวให้ดู skill ก่อนนะครับ skill Z ขอความเข้าใจนี่skill Z เป็นการอย่างนี้นะครับนะ skill X ก็พุ่งไง อย่างนี้โอเคตอนนี้คือผมเริ่มได้คิด combo แล้วล่ะ นะครับแต่ว่าไม่รู้มันจะติดหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> นะครับผมโอเคเดี๋ยวขอดูคร่าวๆก่อนว่าอันนี้มันยังไงนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนนะครับ accessory เป็นแว่นโบฟ้าไม่รู้ accessory ไออัปเดตใหม่มันมีอะไรaccessory ใหม่ไอเทเลอร์จอนี่มันดีป่าวะ 10% damage ให้กับดาบ อ๋อบวก 10% ให้กับดาบ Attack cooldown 10% เดี๋ยวนะ cooldown 10% skill ทุกอย่างเหรอ แล้วก็มีความถึกป้องกันอ๋อ20% Defense against Sea Event อ๋อ ก็คือเพิ่มความถึกให้กับไอ้พวกเจ้าทะเลใหม่พวกไอ้บอสรีเวทานพวกฉลามนะครับ แล้วก็อ๋อ ถ้าเทียบกับแว่นโดฟาดูดิ แว่นโดฟามันยังไงวะเอาแว่นโดฟา faster run แล้วก็มี cooldown บวก damage อันนี้ more any attack ก็คือทุกอย่างครับ ผลดาบนะ เมื่อกี้มันเป็นแค่ดาบเนาะลด cooldown 8% อ๋อ โอเค บวก 8% defense any attack ก็คือบวกอันนี้เป็นของผู้เล่นด้วยนะครับต้าน damage ของผู้เล่นด้วย แต่เมื่อกี้มันต้าน damage เฉพาะไอ้พวกบอสอีเวนต์ทะเลป่ะเออนะครับนะ เพราะฉะนั้นผมขอใช้แว่นโดฟาก่อนแล้วกันเนาะ มีวิ่งไวด้วย โอเคไปเดี๋ยวเราไปลุยกัน
โอ้ อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าวอ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่ เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง 170 บาท นอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมได้อีก 10%นะ เหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวล 1 ถึง 2,400 ได้โปรโมชั่นแถม 3 หมัด V2 และดาบสุ่ม มีบริการรับทำหมัด V2 ทุกหมัดราคาถูกด้วย และมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่ 99 บาทนะครับผม เฮ้ย อะไรเนี่ย มันพิมพ์ toxic ในเซิร์ฟเอ้ยอย่างนี้ต้องมาชวนมาสู้แล้วป่ะค่าหัว 4.2M แต่ว่าฝั่งนี้ของรหัสน้องผมมัน 3.9 อ่ะเอออย่างน้อยอย่างนี้สูสีกันอยู่เอาตรงนู้นมีประเด็นตรงนี้มีประเด็น มีประเด็นอย่างนี้ โมจิตื่นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันควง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 อ้าวอ้าวไอ้นี่ออกไอ้นี่ออกเอ้ยขอโอ้ยเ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 ชี่ยเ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 ชี่ยตกใจหมดตกใจหมดเกือบใจเสียไอ้นี่เผ่ามิงนะครับ มาเผ่าลูกรักเก่าโอ้เปิดเผ่าตื่นด้วยเชี่ยเปิดเผ่าตื่นโอ้ยอันนี้โอ้ยังไงสู้เหรอมาสู้เหรอเอ้ยเอ้ย เอาค้าง เอาไม่ได้ค้างนี่หว่าอ๋อติดเก้าอี้ติดเก้าอี้ติดเก้าอี้มานี่ดิโอ้โอเคไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวมันสวนผมเดี๋ยวมันสวนผมออกมาก่อนออกมาก่อนเดี๋ยวมันสวนผมนะครับไอ้นี่มันจะสวนกูเดี๋ยวก่อนเฮ้ยหลบแน่ดิจิตอลไงดิจิตอลเอ้ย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 อ้าวน้องออนิวน้องออนิวน้องออนิวเอ้ยเอ้ยไปไหนไปไหนน้องออนิวมานี่ออนิวโอ้ยออนิวไม่โดนว่ะเฮ้ยแม่งโอ้ยโดนโอ้โหโดนไอ้นี่จิกนี่ไงเตะไปทีนึงขัดไป cancel skill อ๋อไปทำอะไรน่ะ เอ้าดูดดักดีครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ แล้ว combo อุ้ยมันเปิดเคนเป็นอ่ะ เฮ้ย ไอ้เชี่ย เกินไปเป้าเอ้ย เกินไปเป้า หลบก่อน โอ้ยมันเปิดปิดเคนเป็นอ่ะ ไอ้เชี่ย เกินไป เฮ้ย ออนิว ออนิวอย่าทำงี้ ผมไม่กล้ากิวสดเลย ผมไม่กล้ากิวสดเลยเล่นไม่ค่อยคล่องครับไอ้ดาบใหม่ ขอทำความเข้าใจก่อน นี่คือเล่นวันแรกเลยครับ ไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรเลยนะเอ้ย ออนิว ออนิวมานี่ โอ้ย ออนิวมึงจะเปิดเคนเป็นอ่ะ ทุกคนดูดิ ไอ้เชี่ยมึงเกินไป เฮ้ย เคนมันหนาจังวะ โอ้โห โอ้ย ไม่ถึง dimension ไม่โดนนะครับ มานี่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  เฮ้ยไอ้เชี่ย แม่งเปิดปีเคนเป็นเอาดิกูว่าเสมอป่ะเอาดิ อุ้ยโดน2 skill เลย แต่ว่ามันโดนมอนนะดิไม่ได้โอ้โหชิบหายละโอ้ชิบหายละเฮ้ยกูเปิดเคนนี่ไงกูเปิดเคนบ้างเอาดิมึงไม่ได้เสมอคนเดียวเว้ยเอาดิ เอ้ยไม่โดนว่ะเอาไปทีโอ้โหไม่ตายด้วยไอ้เชี่ยมึงจะอึดอะไรนักหนาวเนี่ย วิ ตั้งตายแล้วเออตายไอ้เชี่ยแม่งเปิดบีเคนเป็นน่ะ เสมอแน่นะครับไอ้สัส ว่าเห็นป่ะผม skill ไปอ่ะ แม่งหลบได้หมดเลยไอ้เชี่ยเปิดปีเคนเป็น step ใช้ได้เลยนะ เออมันจะเอาอีกป่ะเฮ้ยมันเปิดอีกว่ะเปิดอีกนะครับไปไล่ตีขนพระเลยนะมานี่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 มาตีกับผมมาตีมาตีมาตีเออมานี่มานี่ เดี๋ยวผมต้องรักษาเคนดีนะผมเล่นเผ่ามิงนะครับจะไปเล่นเป็นเผ่าปลาก็ไม่ได้ละเออเอา step เก่าคืนมาก่อนโอ้ตอดได้เข้าใจละ เดี๋ยวนะเอ้าไปไหนแล้วเอาอยู่นี่เหรอ หาไม่เจอเมื่อกี้หาไม่เจอแต่ตอนนี้หาเจอแล้วหาเจอแล้วเฮ้ยดูดิเห็นป่ะทุกคนนี่เฮีย เฮ้ยเกินไปไอ้สัตว์แม่งหลบเข็นสวนกูเลยอะไอ้เหี้ยเกินโอ้โห ผมว่ามันต้องเป็นรหัสรองของ 10M ไม่ก็ 30M อะ ไอ้เชี่ยคือแบบโอ้โหชิบหายละเอ้ยอย่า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 นะอย่านะมึงอย่านะ เชี่ยเกือบไปครับ ถึงก่อนว่ะ เออถึงก่อนว่ะ โอเคโอ้เขาออกเซิร์ฟเลยว่ะไอ้เชี่ยเปิดปีเคนไปหน้า แม่งไม่ธรรมดาว่ะ มา ลองกับน้องแชมป์หน่อยครับค่าหัวโอ้ย 16M นะครับ ไม่ธรรมดาว่ะมานี่มานี่
เออ โดนไป
เอาไปเอ้ยนี่ไง combo ได้แล้วทุกคนเนี่ยเป็นไง combo ประมาณนี้นะครับ แต่ไอ้เมื่อกี้มันเปิดปีเคนเป็นเว้ยเออผม combo ไม่ได้เลยอ่ะไอ้เชี่ยเกินไปนะครับเอาแชมป์เปิดปีเคนเหรอเมื่อกี้แหม
อ่ะอุ้ยเจ็บ ชิบหายละ
อุ้ยเอาไป โดนไปอีกโดนไปอีก
อุ้ย โดน
เออมันต้องฝึกอยู่นะพี่ว่า โอ้โดนด้วยเรียบร้อยโอเคมา
ไอ้เหี้ยผม
อุ้ย เชี่ย อุ้ยออกไปก่อนเลย โอ้โหเชี่ยโซไปในสมองอุ้ยนี่น่ากลัวท่านี้น่ากลัวอยู่เออใช่หลบไม่ได้อันนี้
เออ อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บว่ะ <laughs> เช้ามันเห่าใจบอกผมไปไอ้แรกไม่ได้โอ้ โห เชี่ย hitbox ใหญ่อย่างว่า skill Z เอาไปเออคือว่า
อุ้ย
hitbox ใหญ่นี่ผมรู้งี้ผมเล่นตอดก็ได้นะเออไม่จำเป็นต้องอันนี้ละเล่นตอดก็ได้
ใหญ่
เอ้ยชิบหายละเฮียเกือบตาย อ๋อเอ้ยแล้วกูเข้าไปโดนทำไมวะเนี่ย ว้าเรียบร้อย
อุ้ย
ไกลอยู่นะเชี่ยไกลอยู่นะ
เหี้ยโคตรไกลอ่ะ
เออ
แม่งระเบิดยังไงอ่ะ
hitbox ใหญ่ด้วย มันตัดเคนแตกเลยอะ
เนี่ย
โอ้โหเฮียโคตรใหญ่อ่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โห อุ้ย แย่ละ
เฮียพี่เจ็บโดนสายฟ้าช็อตโอ้โห เฮียไกลยังวะ อุ้ยไอ้เฮียแม่นยังวะเฮ้ยไอ้สัส
เฮ้ย
เอ้ยดักดักดักอะไรวะเอ้ยดักทางดักทางเฮ้ยดักทางเว้ย เป็น skill ที่คาดเดาไม่ได้จริงๆว่ะ ชิบหายละไอ้เฮียเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอาว่ะแม่งเปิดเคนว่ะเฮีย เฮ้ยโดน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 
อุ้ย
เชี่ย skill ไกลว่ะโอ้ย
อุ้ยเอา
เอ้ยเอาว่ะโดนว่ะ โอ้โห เปิดเคนไว้เอ้ย นี่ไง
อุ้ย
คาดเดาไม่ได้เว้ย
เอ๊ะ ดีนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูตายแน่เลย
เอ้ ยตัดเคนตัดเคนตัดเคน <laughs> เอ้ยไม่โดนว่ะ
เหยื่อตาย
อุ้ยโอเค เอาว่ะไม่รู้น้องเขาเล่นเผ่าอะไรแต่ว่า ต้องลองเชิงดูก่อนจังหวะนี้ ผลประตูนะครับผลประตูผลประตู โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาว่ะผิวว่ะโอ้โห ดาบเลยวะสองดาบแน่เลยเอาไป skill นี้คาดเดาไม่ได้เอ้ย นี่ไง ไม่โดนว่ะ โอ้ยเร็วว่ะเชี่ยเร็วว่ะอุ้ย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  เร็วว่ะเร็วว่ะดาบอะไรวะเนี่ยมัน rework ใหม่นี่ดาบอะไรวะไม่รู้เหมือนกัน เออผลักไปก่อน
พี่เนี่ยกู
อ๋อเร็วคู่เหรอเชี่ยรอยเร็วคู่มันโกงนะวะไม่รู้ว่ะ
มันใหญ่กว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะไอ้ skill
เดี๋ยวเดิมนิดนึงเหรอ
เริ่มใหญ่กว่าเดิมนิดนึงตอนผมเล่นมันเลยชาร์จแล้วปล่อยใส่พี่ได้ไงแต่ว่าถ้าไม่ใช้อ่ะมันจะเสียเปรียบ
โอ้โหเฮีย โดน burn ว่ะเคนแตกเลย
เฮ้ย เอาอ่ะ
โอ้ยแต่โดน burn นะดิ เฮ้ยมันเปิดเคนหลบได้ไงอ่ะปกติเปิดเคนหลบไม่ได้ไม่ใช่เหรอหรือว่าเข้าประตูวะ เฮียหลบได้ไงวะเมื่อกี้งงเลยปกติ skill Z หลบไม่ได้นะ อุ้ยเกือบไปละ วันนี้โดน มีกีตาร์รอดไปเราอ่ะ เออโอเคจบละเยสเคโคตรตึง <laughs> น้องก็ถามว่ากี่ชั่วโมง
กี่ชั่วโมง
<laughs> 10 นาทีได้อะรอบหนึ่งอะโอ้โห
นานจัด
เออนานจัดแล้วเล่นเชิงตึงเออตึงนะครับก็ผมว่านะดาบใหม่โอเคอยู่นะแต่เพียงแค่มันเปิดเคนหลบได้เออหลบได้อยู่นะครับแล้วอารมณ์มันคล้ายๆแบบประมาณว่าดาร์คชิซุยอะไรประมาณนี้นะครับนะแต่เพียงแค่ skill Z มันตัดเคนเนาะนะครับนะ
เฮ้ย
เอ้ยอ๋อ
ดูได้สองคนเลย
Gravity Cane นี่หว่า rework ใหม่เออดาบ rework ใหม่จนแบบผมปรับ step ไม่ทันเลยว่ะเออนะครับแล้วเวียนหัวไปหมดเลยนะโอเคนะครับผมก็ ไอ้ rework มาผมรู้สึกว่าเขาแบบอยากให้แบบว่าให้คนกลับไปเล่นสายดาบมันเยอะขึ้นเนาะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย สายผลมันมีผลเวอร์วังอลังการเยอะนะครับนะจนแบบว่าสายดาบมันไม่ได้ rework เลยครับแต่ผมก็เข้าใจแหละว่าแบบแอดมินก็อยากแบบว่า rework ให้เกมมันน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับนะ rework ดาบอะไรพวกนี้เนาะนะครับแล้วก็เลี่ยงลิขสิทธิ์ด้วยแหละอีกอย่างนะผมว่านะครับแล้วผมว่านะไอ้ ดาบใหม่นะครับไอ้ Shark เอ็นคอเนี่ยนะครับนะก็โอเคนะเออผมว่าโกงใช้ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดใครแบบ skill สดๆแม่นๆเนี่ยผมบอก skill Z น่ากลัวมากนะครับนะเพราะมันปาไปเราไม่รู้ไงว่าจะปาไปทางไหนเห็นมันควงทีก็สยองแล้วนะครับนะ hitbox แม่งใหญ่ด้วยนะโอเคก็มีประมาณนี้นะครับนะชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นผลอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม